ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับ ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น เพราะว่าการที่ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นก็เหมือนสติอยู่กับสัมปชัญญะนะครับ เรารู้สึกตัว เพราะว่าถ้ามีแต่สติไม่มีสัมปชัญญะคือความระลึกได้แต่ไม่รู้สึกตัวนะครับ ก็ขาด ฉะนั้นการที่เราตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับ ก็คือสติสัมปชัญญะที่ตื่นรู้ตื่นโพล่งตื่นจ้าอยู่ ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น การมีสติสัมปชัญญะทำให้เรานั้นไม่ประมาทนะครับ ทำให้เรานั้นมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ทำให้เราสังวรสำรวมนะกายใจนะครับ จะคิดพูดทำก็คิดพูดทำด้วยเมตตากรุณามุทิตาเบกขา หรือว่าจะดูฟังดมกลิ่นสัมผัส ก็ด้วยความไม่ยินดีร้ายนะครับ ไม่กังวลว่าใครเป็นเจ้าของหรือว่าเราเป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าการที่กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนี่ทำให้เรานั้นไม่มีโมหะครอบงำ ไม่มีความกลัวกังวลของใครของอะไรนะครับ สิ่งใด เพราะว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนี่มันว่างนะครับ มันว่าง มันโล่ง มันโปร่งเบาสบาย ไม่ต้องคอยห่วงกังวลนะครับ กับสิ่งต่างๆที่มันเป็นความยึดติดยึดถือยึดมั่นนะครับ ซึ่งธรรมะนั้นท่านปล่อยให้ปล่อยวางนะครับ โลกนั้นให้ยึด แต่เราอาศัยโลกนะครับ อาศัยธรรมนะครับ ก็เจอกันครึ่งทาง ก็คือยึดติดยึดถือยึดมั่นนะครับ อยู่ในความดีคือทำดีต่อเนื่องนะครับ ไม่ยึดอยู่ในความดี ทางโลกนะครับ ก็ยึดติดในสมมุตินะครับ เข้าใจสมมุติกับสมมุติไม่ปล่อยปละละเลยในสมมุติ แล้วก็ไม่ทิ้งสมมุตินะครับ ก็คือการที่เรากายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับ ก็คือโลกกับธรรมนะครับ สายกลาง ไม่สุดโต่งในโลกหรือธรรม กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับ อยู่กับสมมุติได้ อยู่กับวิมุตติได้อย่างสบายๆ เพราะว่าถ้าเราอยู่โลกก็ไม่ได้ อยู่ธรรมก็จะอยู่ไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราอยู่ธรรมได้ อยู่โลกได้ อยู่โลกได้ อยู่ธรรมได้ ก็อาศัยว่ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่น เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะในการยืนเดินนั่งนอน หลับตื่นนิ่ง คิดพูดทำ การเคลื่อนไหวมือเท้านะครับ แม้แต่กายสังขาร วจีสังขาร จิตสังขารที่เคลื่อนไหวหรือนิ่งอยู่ หรือว่าอายตนะที่รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความรู้ความรู้สึกความจำความคิดนะครับก็ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับทำให้เรานั้น มีสติสัมปชัญญะอยู่ ใช้ชีวิตง่ายนะครับใช้ชีวิตคล่องใช้ชีวิตสะดวก นะครับไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความพยาบาท ไม่อิจฉาไม่ริษยาไม่หึงหวง ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนะครับใช้ชีวิตอย่างสงบ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับมันก็จะไม่ประมาทนะครับก็เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย เป็นผู้ตื่นรู้เบิกบานมีสติสัมปชัญญะอยู่ มีความเพียรความระลึกความตั้งใจอยู่ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นก็จะมี ความตั้งมั่นนะครับกายใจที่ตั้งมั่นที่คล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อม ใช้ชีวิตอย่างเยือกเย็น นะครับใช้ชีวิตอย่าง สง่างามใช้ชีวิตอย่างองอาจกล้าหาญ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับอยู่กับกายอยู่กับใจ เพราะว่าถึงจะมีความเปลี่ยนแปลงก็เกิดดับเจริญก็เกิดดับเสื่อมก็เกิดดับสุขก็เกิดดับทุกข์ก็เกิดดับ พอใจไม่พอใจก็เกิดดับน่าพึงปรารถนาไม่น่าพึงปรารถนาก็เกิดดับไม่ว่าอิทธารมอนิฏฐารม ฉันกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นไว้นะครับเมื่อกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเป็นปกติ นะเขาเรียกว่าความปกติเรียกว่าความสงบเรียกว่าความเย็นความว่างโล่งโปร่งเบาสบาย กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเป็นความอิสระที่ไร้กังวลนะครับเป็นความสงบสุขที่ไร้ความยุ่งเหยิงวุ่นวาย กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับก็จะอยู่เป็นอยู่เย็นอยู่มีความสุข กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับก็อยู่ในโลกอยู่ในธรรมนะครับก็คือธรรมวินัย กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับใช้ชีวิตอย่างมี ระเบียบแบบแผนใช้ชีวิตมีขั้นตอนนะครับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย นะครับ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับมันจะตื่นรู้เบิกบานเอิบอิ่ม แช่มชื้นเยือกเย็น สง่างาม นะครับ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับใช้ชีวิตอย่างไม่ หวั่นไหวกับโลกใช้ชีวิตอย่างไม่ยึดติดในธรรมนะครับ ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจชีวิตนะครับเข้าใจชีวิตอย่างไม่ประมาท กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่อย่างสงบสุขนะครับ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับก็อยู่อย่างมั่นคง แน่วแน่หนักแน่นมั่นคงแน่วแน่ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับเขาก็ตื่นตลอดโพล่งตลอดจ้าตลอดฉับพลันตลอดลุล่วงตลอดสำเร็จสมหวังสมปรารถนาตลอด กายอยู่ไหนใจอยู่นั่น นะครับก็อยู่เย็นเป็นสุข นะครับไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ร้อนกับชีวิต เพราะว่าชีวิตจริงๆนั้น ไม่มีอะไร นะครับไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่นแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข กายอยู่ไหนใจอยู่นั่น นะครับ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่น นะครับอยู่ดีกินดี ใช้ดีมีชีวิตที่ดี งานเงินที่ดี นะเส้นทางชีวิตที่ดี กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเป็นการเดินทางสายกลางนะครับไม่สุดโต่ง เป็นการใช้ชีวิตอย่างสำรวม ไม่ประมาท ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนะครับ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับกายอยู่ไหนใจอยู่นั่น ก็สงบสติอารมณ์ได้สงบใจได้ นะครับความคิดก็สงบใจก็สงบอารมณ์ก็สงบความรู้สึกก็สงบ ความอยากความต้องการก็สงบหมดนะครับเพราะว่า กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนี่มัน เป็นวงกลม วงกลมที่มั่นคงนะครับมีฐานรากที่มั่นคง มีการสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง เพราะว่ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่นแล้วย่อมที่จะ มีชีวิตที่เบิกบานเอิบอิ่มนะอิ่มกายอิ่มใจ ฉะนั้นกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นอยู่เสมอนะครับกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเสมอ ทำให้เรานั้นว่างตลอด วางตลอด นะครับยึดก็ยึดตลอดก็หมายความว่าเราไม่ปล่อยปละละเลยเราไม่ยึดมั่นถือมั่นใช้ชีวิตอย่างกลมเกลียวกลมกลืนนะครับเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะธรรมชาติหรือว่าเป็นหนึ่งเดียวกับโลกนะครับ การที่เราอาศัยโลกอาศัยธรรมะนะครับก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกลมกลืนก็คือกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นไม่ว่าจะนุ่งห่มไม่ว่าจะอาศัยที่อยู่ไม่ว่าจะอาศัยลุยวดยานพาหนะอาศัยเงินทองอาศัยคนสัตว์วัตถุ นะครับยารักษาโรคเงินทองข้าวของเครื่องอุปโภคบริโภคอาศัยดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ก็ให้กลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวก็คือกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นมันก็จะรวมเป็นหนึ่งนะครับไม่ต้อง พุ่งเพ่งพิจารณาละลึกจดจำใส่ร้ายใส่ความหรือหาเรื่องหาราว เพราะว่ามันมีความสุขด้วยกันทุกทั่วหน้านะครับทุกทิพาราตรี กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับก็มีความทั่วถึงนะเกลี่ยทั่วถึงหรือว่า บอบบางทั่วถึงหรือว่าหนักแน่นทั่วถึงนะมั่นคงทั่วถึง ทุกอย่างแบ่งปัน นะเผื่อเหลือเผื่อขาด สุขทุกข์สะดวกสบายมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จสมหวังสมปรารถนา นะครับก็อาศัยว่ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนี่แหละ เมื่อกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นแล้วมันไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงชีวิตมัน ราบรื่นนะเรียบร้อยลุล่วงนะ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเป็นปกตินะครับกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเป็นปกติ เพราะว่าชีวิตที่ดีนะครับชีวิตที่ ร่มเย็นนะครับที่ว่าชีวิตที่ร่มรื่น ชีวิตที่สะดวกสบาย นะครับกายอยู่ไหนใจอยู่นั่น เพราะว่าชีวิตจริงๆนั้นไม่มีอะไรมากนะไม่มีอะไรมากที่มันมากเรื่องมากความมากอย่างนะครับที่มีเรื่องคนนั้นคนนี้ เรื่องสิ่งนั้นสิ่งนี้อดีตอนาคตปัจจุบัน ก็เพราะขาด นะครับขาดที่ว่ากายอยู่ไหนใจอยู่นั่นมัวแต่เป็นส่วนเกินส่วนขาดอยู่เรื่อย ฉันเมื่อกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นชีวิตจะพอดี พอเพียง พอเหมาะ พอควร เหมาะสมนะครับ ทุกๆคนกับทุกๆสิ่ง ไม่ว่าเราปรารถนาอะไร เงินทองข้าวของความรู้ งานเงิน ความสุขสะดวกสบาย ความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกอย่างจะพอดีหมดเลย ถึงการถึงเวลา ถูกที่ถูกเวลาถูกคนหมดเลย เพราะว่า กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเนี่ยมันมีสตินะครับ มีสติสัมปชัญญะอยู่ มันฉับพลัน ทันทีทันใดทันใจ นะครับ ไม่เสียเวลา ไม่เสียโอกาส ไม่เสียจังหวะ นะครับ สามารถที่จะพุ่งเพ่งพิจารณาระลึก นะโถถาถมใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องยับยั้ง ชั่งใจหรือว่าไม่ต้องโมเสเอะอะลังเลสงสัย มันนิ่งมันเสถียรนะครับ มันได้เรื่องได้ความ นะครับ มันวางใจมั่นใจนะครับ มันได้โอกาสได้จังหวะชีวิตนะสิ่งดีก็เกิดขึ้นตลอด คนดีๆ งานดีๆ เงินดีๆ ช่วงชีวิตที่ดีนะครับ ก็อาศัยว่า กายอยู่ไหนใจอยู่นั่น นั่นแหละจึงจะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา เป็นไปเพื่อประโยชน์ สุขทรัพย์นิพพานทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะครับ